มีคนนั่งนะคะ รู้ค่ะรู้
สิ่งใดจะผันแปร แต่รักแท้ของเราไม่มีวันแปรผันไป
ความหมายให้คำว่ารักของเรา
และวันนี้ได้กลับมาพบ จับมือกัน อ้อมกอดอบอุ่นใจ
ดังๆครับดังๆให้กับทุกศิลปินที่ พี่น้องชาวไทยกัมพูชาทุกคนครับ ถ่ายภาพก่อนครับถ่ายภาพก่อน
បាទ
เรียกว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์นะคะของศิลปินไทยและศิลปินกัมพูชานะคะที่มาร่วมร้องเพลงกันนะคะพูดถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยและก็กัมพูชานั่นเองค่ะ
นะ
បាទជាការពិតនេះគឺជាការស្ដែងឡើងឲ្យឃើញរវាងមិត្តភាពរវាងប្រទេសទាំងពីរគឺព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជានិងព្រះរាជាណាចក្រថៃដែលជាអ្នកភូមិផងរបងជាមួយគ្នាបង្ហាញឲ្យឃើញពីការស្អិតរមួតរវាងមិត្តភាពព្រមទាំងការស្រឡាញ់គ្នារាប់អានគ្នា
เห็นด้วยเลยครับผมนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ผมก็อยากจะเข้าใจจริงๆเลยเวลาแบบจะได้ส่งพลังใจให้กับชาวกัมพูชาได้มากกว่านี้นะแต่ยิ่งดีที่เรามีพิธีกรคู่อีกสองท่านแบบโอ้น่ารักมาก
ใช่ค่ะ ก็เรียกว่าบ้านเราเนี่ยนะคะก็ได้ชมทางโมเดิร์นไนน์ทีวี
ใช่ใช่
นะคะแล้วก็ทางบ้านเขาเนี่ยก็ได้ถ่ายทอดสดไปให้ชมกันเหมือนกันเพราะฉะนั้นความสุขเนี่ยถึงทั้งคนที่นี่และคนที่กัมพูชาค่ะ
แต่
ជាការ
นี่เป็นเพียงแค่ครึ่งคอนเสิร์ตเท่านั้นเองนะฮะเดี๋ยวคุณวิบูลย์กับโมเมยังอยู่ดูแลต่อนะฮะคือตอนนี้เราจะหมดการถ่ายทอดสดจากที่ทางโมเดิร์นไนน์ทีวี
ถูกต้องค่ะนี่ยังไม่หมด ใช่ค่ะแต่เดี๋ยวเราจะสามารถชมการแสดงคอนเสิร์ตครึ่งหลังได้ที่ NBT นะคะ
បាទជាការពិតណាស់ស្របនៅក្នុងពេលនេះមានតារាចម្រៀងជាច្រើនទៀតដែលត្រូវមកបង្ហាញខ្លួនព្រមទាំងច្រៀងនៅបទចម្រៀងជូនដល់បាទទស្សនិកជនទាំងអស់ដែលទស្សនាទីនេះព្រមទាំងកញ្ចក់ទូរទស្សន៍តាមគេហដ្ឋាន
ចា
ដូច្នេះនាងខ្ញុំជាមួយនឹងគុណ PK ចាអស់តួនាទីត្រឹមហ្នឹងហើយណាយើងណាទៅ ធ្វើឆាកយើងទៅ ក្រោយឆាកហើយណា
ฮะ บ้า บ้าบ้า
បាទ
បែរ ឆាក
บ้า บ้า
ប្រគល់តួនាទីជូនដល់ពូមេនិងលោកវិបុលណា
បងប្អូនថៃគេថាខ្ញុំនឹងបងព្រាបស្វាត់នេះមុខដូចគ្នា។
เอาล่ะศิลปินไทยเรายอมที่ไหนล่ะคะพี่ยิ่งยงของเรานะคะมาแบบว่าเต็มที่เลยเพราะฉะนั้นเชื่อได้ว่าเดี๋ยวครึ่งหลังสนุกไม่แพ้เมื่อสักครู่นี้แน่นอน
ทุกคนที่นี่ครับตอนนี้ศิลปินทุกคนบนเวทีด้วยครับขอบคุณมาก
ขอเสียงปรบมือให้ศิลปินด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญครับขอบคุณครับไปเตรียมตัวก่อนครับ
សូម អរគុណ ច្រើន
ออฟกับซานิยังไม่ได้เล่นหลายคนยังรออยู่
ถูกนะคะเดี๋ยวเราได้ชมคอนเสิร์ตดีๆ